เรายังที่งาวอยู่นะครับ นี่ครับ มา เช็ค ก่อนที่จะเข้าแบบ เราอยู่ที่งาวจังหวัดลำปางนะครับเพื่อน เช็คแบบตัวนู้นนะครับก่อนที่เราจะเอาแบบเราเข้า ช่วงงาวก็ งานกำลังขึ้น ครับ ก็จะเป็น ที่เมื่อวานเมื่อวันก่อนที่มา ให้ระดับเข็ม วันนี้เราก็มา <coughs> เสาที่เขาปลูกเหล็กแล้ว ก่อนจะเข้าแบบเราก็มาเช็ค ครับก่อนจะเข้าแบบเราก็ต้องมา เช็คให้นะครับเช็คทุกอย่างนะครับตั้งแต่ ลงเข็มตั้งแต่ <coughs> footing นะครับ ไปนะครับไปก่อน